พี่โน้ตเริ่มื้นนี้ก็ถือว่าได้เมนูหลายสุดเนาะื้นนี้ก็สองสีห้าเมนูเลยเนาะื้นนี้ก็ตัวนี้เป็นไข่เนาะไข่ที่เอามาจากบ้านเนาะไข่หนึ่งแล้วก็ปูที่เอาซอกได้เนาะตัวนี้เนาะนี่ก็เป็นปลาเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นส้นหมูที่เอามาตกปลาเนาะแต่เหลือแค่นี้ก็ปิ้งปิ้งกินเนาะย่างกินเนาะตัวนี้เป็นแมงที่เอามาจากตุ้มกล้วยเนาะแซ้นแล้วตัวนี้เนาะนี่ซีตว มืัอนี้ก็ถือว่าอยู่ในป่านี่ก็ถือว่าของกินนี่เยอะมากเลยเนาะเพื่อเอกบสบายดีพ่อพี่น้องเขาทุกคนเนาะมืัอนี้กะข้าพเจ้าก็พาเมียมาหาของกินตามธรรมชาตินี่เนาะมืัอนี้กะมาหาปูหาปลาเนาะก็มาตกปลาเนาะใส่เบ็ดไม้ตกปลาธรรมชาตินี่เนาะ ปลาที่แซบแล้วก็หาก,กินไม่ได้อยู่ใส่แล้วเนาะมีเตในปลานี้อย่างเดียวนะนี้กัมีเตลอป,ปูก่อนเนาะลอป,ปูตามห้อยน้ํานี้ไปก่อนขึ้นไปแล้วก็ไปหอกบ่อนปลาตกปลาเนาะโอ้ยข้าขเนีย

ตัวสภาพของเราไว้ยแกพี่น้องเราเมื่อกี้ข้าพเจ้า แต่เมียกับจักได้ปูสองสามตัวแล้วเนาะกิดไล่พอกินแล้วเนดะี๋ยวนี้กิดมีแต่ไปหาปลาเนาะมเแบบไปตกปลาเนาะถือเอาไหมมากระปูเอากระปูมาดูเน <c oughs> อันนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะเกิดเต็มตัวนี้เลยเนาะอย่างไหนนี่นะพี่น้องเนาะถือว่าได้หลายอยู่เนาะเกิดเดี๋ยวนี้กิดมีแต่ไปตกปลาแล้วก็เอาไปปิ้งแล้วก็ ให้กินอยู่ป่านนี้ก่อนแล้วจกบบนกนระบาดนนี่เขาซื้อมาเนาะตัวน,นะน,นึงสองพันกะิจเนาะประมาณนี้เนาะนี่เนี่ยเขาสีไซเบ็ดไม้ตัวนี้เนาะไปตกปลานนะงสิจามไปว่าข้าพเจ้าสีได้หรือว่าบุ่ได้ปลานนะปลานน้อยซิเนะาะจะสร้างเนี้ยนะี้ปลานนะ 套套了着来呀。 sao ấy hả? À? nó <laughs> เนี้ตัวนึงแล้วตัวนึงแล้วนี่ตัวอะไรตัว่าไรตัวปลาแม่ดีนะพี่น้องถ้าแค่ปลาซิวเดี๋ยวก็ไม่ใช่นะนี่ของเมี้ยแล้วตัวนี้นะ ตัวอะไรพี่น้องตัวนี้เนาะปลาที่เขาจะตามหาตัวนี้เนาะนเป็นปลาไป็ดีเนาะต้องใส่ใจบอกเป็นปลาเป็ดนี้พี่นอ้องตัวนี้มันเซตมากเลยเนาะตัวนี้เขาก็สัมมากเอาไปไปกินนี่ก็แซตที่สุดเลยเนาะตัวนี้ก็ถือว่าได้ถึงสามตัวเนาะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วที่สองที่สอง นี่น้ากินมาเลยเนาะถ้าจะมันจนะอมันนี่มันนี่ก็ถือว่าเป็หลายอยู่เนาะเหนียวตัวเป๊นะๆเนาะ พี่น้องนะเดี๋ยวนี้ก็มาหมดมือแล้วเดี๋ยวนี้ก็สงมองแล้วนะนอกากเวลากินข้าวแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้กินข้าเลยนะเดี๋ยวนี้ก็มีแต่เอาปลานะแล้วก็ปูนะั่มาให้กินนะกินอยู่นี้แล้วก็ให้กระบ้าดน,นะวันนี้นี่ก็ได้ปูหลายเนาะคงได้เอากระบานประมาณสองสามตัวนะได้หลายตัวนะวันนี้เนาะ ่มื้อนี้นี่ก็ถือว่าได้สำานี้นะพี่นงเนาะปลานี่ก็ถือว่าพอกินเนะแต่ปูนี่ก็ถือว่าได้หลายนะได้หลายก็เลยจงไว้กับบ้านได้นะส่วนปลานี่ก็ถือว่ามื้อนี้ได้สำานี้เนะเพราะว่าของธรรมชาติเนี่ก็เป็นสิ่งที่หายากที่สุดเลยเนาะมาหมดเมือ่อก็ได้สำเนี้เนะนี่นะครับเจ้าสี่เฮ็ดแกงอยู่อ,อกอยู่ กะบอกมนะไม่ไผ่นี้ยนะไม่ไผ่นี้ยนะแซ่บนะดูได้ก็ก้กตัวหรอ

Chị đã cơ nào ได้ดิพี่น้องเริ่มื้อนี้ก็ถือว่าได้เมนูหลายสุดเนาะมื้อนี้ก็สองซีห้าเมนูเลยเนาะมื้อนี้ก็ทีวนี้เป็นไข่เนาะไข่ที่เอามาจากบ้านเนาะไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็ปูที่เอาซอกได้เนาะตัวนี้เนาะนี่ก็เป็นปลาเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นเส้นหมูที่ เอามาตกปลาเนาะแต่เหลือแค่นี้ก็ปิ้งปิ้งกินนะย่างกินเนาะตัวนี้เป็นแมงที่เอามาจากตุ้มกล้วยเนาะแซมนะตัวนี้เนาะนี่ซีตวมันนี้ก็ถือว่าอยู่ในป่าน,นี่ก็ถือว่าของกินนี่เยอะมากเลยเนาะเหนื่อยมาหมดมือเลยเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเมนูหลายมื้เลยเนาะ เต็นะพ่อสุดยอดเลยสุดยอดสยออ แม่แม่ลูกสาวก็ม่ฟังเด็กทองมองวะปลาที่แซ่ที่สุดยิงปลานี้เลอพี่น้อง เสพสุนเนาะสุดยอดเลยนั่นอ่าห์เหนะ

Si Nangetenn

Oh, hello. <önemli> <li> <slad Jenny>